สวัสดีครับ ผมจีฮะเจแล้วช่อง Just_toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มาแนะนำตัวละครนั่นเองครับ ตัวละครที่มาแนะนำวันนี้นั่นก็คือ VERGO นั่นเองครับ VERGO นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสังกัดกลุ่มโจรสลัดเดอะฟลามิงโกนะฮะ แต่ว่าปลอมตัวมาเป็น spy ครับ สายลับสองหน้าอยู่ที่กองทัพเรือนั่นเองครับ แล้วเขาก็ไป support ซีซ่าในการผลิตผลไม้เทียมนั่นเองครับ สำหรับโวโก้นะครับมีฮาคิเกาะที่แข็งแกร่งมากๆนะฮะ จะเห็นได้ว่าลอเนี่ย ตอนเด็กเนี่ยถูกซ้อมน่วมเลยนะกับโคลาซอนนะฮะ แต่ตอนหลังเนี่ยลอก็พัฒนาฝีมือขึ้นนะครับ แล้วก็ร่วมมือกับสโมเกอร์นะครับ ปรับโวโก้ลงได้นะสำหรับจุดเด่นของโวโก้เนี่ยเขาจะชอบกินอาหารแล้วชอบติดที่หน้า มีอาหารติดที่หน้านี่คือโวโก้นั่นเองครับ แล้วก็โวโก้เนี่ยถือว่าได้ว่าเป็นมือขวาของเดอะฟลามิงโกด้วยนะ คือแบบได้รับความไว้ใจมากๆนะครับผม แล้วก็ขึ้นตรงซื่อสัตย์กับเดอะฟลามิงโกมากๆเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับโวโก้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Just_toy นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ